สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา อธิบายหรือแนะนำนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ ที่ผมได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ ว่าใช้งานได้จริงนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับผมเอามาใช้กับแอร์ สองตัวนะครับ หลักๆนะครับ แล้วก็ไฟแสงสว่างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาใช้กับหม้อหุงข้าวตู้เย็นนะครับ นี่ตู้เย็น ตู้เย็นสองประตูอ่าเจ็ดคิวนะครับแปดคิวหรือเจ็ดคิวแหละ แล้วก็แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน วี ที ยู สองตัว แต่ว่าสลับกันเปิดนะครับ ตัวหนึ่งเปิดกลางวัน ตัวหนึ่งเปิดกลางคืนนะครับ มีตู้เย็นหลักๆนะครับ มีตู้เย็น มีแอร์ มีหม้อหุงข้าว แล้วก็ไฟนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โดยระบบนี้ผมใช้สามแผงนะ ตอนแรกผมใช้แผงสามแผงขนานมากับเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือมีการสูญเสียนะครับ แล้วก็สายนี้จะร้อนนะครับ ถ้าผม มันชาร์จเข้ามานะครับ ที่ สี่สิบ แอมป์นะ ช่วงแดดดีๆนะครับ สายนี้จะร้อนมากนะครับ ผมก็เลยผมอยากได้สัก หกสิบ แอมป์นะครับ เพื่อมาชาร์จแบต สามร้อย แอมป์นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะเอา หกสิบ แอมป์ ผมมีหนึ่งมีมีสองข้อนะครับ ก็คือหนึ่งซื้อแผงเพิ่มนะครับ หนึ่งแผง สองซื้อ mppt นะครับ ผมก็เลยเลือกซื้อ mppt เนี่ยนะครับ สองพันสองร้อย บาทในช่วงโปรโมชั่นนะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้มันสามารถชาร์จได้อก หกสิบ แอมป์นะครับ ในช่วงแดดดีๆนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมมาไล่ราคาที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็แผงนะครับ ผมตี เฉลี่ยไปประมาณแผงละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ ห้าพัน นะครับ ผมซื้อมาสองปีที่แล้ว เพิ่งได้มาติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ สองพัน นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อันนี้ผมได้มา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ บี เอ็ม เอส นะครับ นี่ ห้าร้อย ก็ แล้วก็ชุดนี้ก็ประมาณพันหน่อยๆนะครับ พวก อุปกรณ์พวกนี้นะครับ แล้วก็สายนะ สายก็หลักร้อยนะครับ ประมาณ สี่ห้าร้อย อ่า ผมเฉลี่ย อ่า ตีไปก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ ติดตั้งเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม เอ่อ เอาเบรกเกอร์ไฟบ้านลงนะครับ ก็คือ ไฟบ้านที่เข้าเครื่องนะครับ เพื่อเอามา รอไว้นะครับ แต่แต่ก็ไม่ได้ใช้นะ เอาแค่มา standby ไว้นะครับ เผื่อว่ามีปัญหานะครับ ก็คือคือมันเป็นอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริดนะครับ ไฟบ้านเอามา standby ไว้นะครับ เผื่อว่าแบตหมดนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะสลับไปที่ไฟบ้านแทนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวผมเอาเอาลงนะครับ นี่นะครับ เอาเบรกเกอร์ลงนะ ก็เดี๋ยวมาดูตู้เย็นครับ นี่ปลั๊กตู้เย็นครับ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็ยังใช้ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอา เบรกเกอร์ไฟบ้านลงให้ดูนะครับ มีลูกสาว อันนี้ห้องนอนก็เดี๋ยวผมเปิดไฟให้หมดนะครับ ผมเปิดไฟให้หมดเลยนะ ก็คือ ห้องผมจะแบ่งเป็น สองห้องนะครับ เผื่ออนาคตนะครับ ก็จะกั้นห้องให้ลูกครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ จะเป็นไฟบ้านนะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟโซล่าเซลล์ ก็ห้องนี้ก็จะใช้ไฟ ห้องนี้จะใช้ไฟ รวมนะครับ ก็คือแบ่งเป็นโซน บางจุดก็จะเป็นโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ลงให้ดูนะครับ นี่ครับ แต่ว่า ตัวนี้เป็นโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้เป็นไฟบ้านเนาะ ก็คือแบ่ง แบ่งโซนนะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็จุดนี้พัดลมนะครับ ยังหมุนนะ เพราะว่าเป็นโซล่าเซลล์นะครับ นี่ครับ ห้องนี้ดับนะ ห้องนี้ดับนะครับ อ่า นี่หลอดไฟ ห้องนี้ติดนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ แอร์เดี๋ยวผมเปิดสองตัวพร้อมกันให้ดูนะครับ แต่กลางวันน่ะ เปิดสองตัวได้นะครับ แต่กลางคืนน่ะ ก็คือผมใช้แค่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แอร์ นี่นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไฟจะติดนะครับ นี่ครับ ผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาลงนะครับ ห้องโน้นก็ติดนะครับ นี่ไฟก็ดับนะครับ แต่ว่าแอร์ก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมแยก เดินสายแยกมาเป็นโซนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ แอร์เริ่มทำงานหรือยังเดี๋ยวพาไปดูครับ กินกระแสอยู่ที่ สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ก็คือแอร์ยัง ทำงานไม่เต็มที่นะครับ สองตัวนะ มาดูตรงนี้ กินไฟอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ เปิดสองตัวน่าจะกินไฟประมาณ สองพัน วัตต์นิดๆนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่า ผมตั้งไว้แค่ เก้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะกินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กินอยู่เก้าร้อยครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปดูแผงก่อนนะครับ นี่ครับแผงมีแค่นี้นะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า อ่า แอร์เนี่ยผมจะเปิดประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพื่อไม่ให้ อ่า กินไฟเยอะ เกินไปนะครับ แต่ก็เย็นนะ เปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมนะครับ ตอนนี้กินอยู่ เปิดแอร์สองตัวกินอยู่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ประมาณ หก แอมป์นะ หกเจ็ด แอมป์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับ พัดลมทำงานนะครับ ไม่ต้องดูห้องนอนนะครับ เพราะว่ามันจะรกนิดนึงนะครับ นี่ แอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวพามาดูกระแส แต่ว่าปกติผมจะไม่เปิดสองตัวนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายให้ดูนะครับ สายก็ยังไม่ร้อนนะ สายแบตไม่ร้อนนะครับ สองตัวนี่ครั้งแรกนะครับ ที่ผมเปิดแอร์พร้อมกันสองตัว ก็กินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าไม่หนักนะ ใช้ได้นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ แล้วก็แบตนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะ นี่นะครับ นี่ไฟก็มานะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมเปลี่ยนไปเป็นเบรกเกอร์ เออ ผมดึงไฟตอนแรกอะไฟตัวนี้มันจะ ไปที่ห้องแอร์ห้องนั้นนะครับ ผมตัดออก นี่ครับพัดลม โอเคครับ คุณผู้ชมครับ นี่ไฟห้องนี้ติดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใช้ไฟบ้านนะ อนาคตนะครับ ถ้าแอร์แบบ แอร์ อ่า อนาคตนะครับ ถ้าโซล่าเซลล์ ผมมันใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้โซล่าเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าดีนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับ มีคนสนใจนะครับ หรือว่าอยากสอบถามนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ใน ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ก็หลักๆนะครับ ลงทุนนะครับ ระบบที่ผมใช้นะ ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริงเลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ผมให้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ รวมสายฟงสายไฟด้วย แต่แต่ทีนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ บางอย่างผมก็มีอยู่แล้วนะ ผมก็ตีไปประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน นี่ก็ได้แล้วนะครับ ได้ระบบที่เอามาใช้แบบ ก็คือคนที่มีไฟบ้านอยู่แล้วนะครับ ระบบนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ดีด้วยนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม